เอาอีกแล้วค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกเล่นอีกแล้วไอเกม Realm of Valor Realm of Water อะไรนั่นน่ะตลอดทุกครั้งอ่ะแล้วก่อนหน้านี้นะก็บอกว่าอ้างว่าชะนีแต่งหน้านานก็เลยเล่นเกมรออะไรอย่างนี้แล้วไงนี่ไงแต่งหน้าเสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วพร้อมมากแล้ววันนี้กูแต่งหน้าเต็มด้วยขนตาก็มาปากก็เต็ม shading ไปอีกคือวันนี้โคตรลำใหญ่เลยแต่แม่ก็ยังเล่นเกมไม่เสร็จไงไปได้ยังเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นดีบีเอางี้ไหมบีไปล้างหน้าไป แล้วแต่งหน้าใหม่ไปแต่งหน้าใหม่ไป
พ่อมึงอะพ่อมึงอะ
มึงอ่ะ วิ stun โอ้โห stun นี่วะเออโอ้โหตายแล้ว stun ว่าแบบนี้มึงไปตัดแว่นใหม่ไหม โอ้โหตา stun ดิ ไอ้นี่แม่งก็ฟาร์มจังเลยเข้าป่าฟาร์มตลอด เอะอะก็เข้าป่าเข้าป่าเนี่ย มันเล่นมาริโอไงวะบี ไปเก็บเห็ดยังไงวะโอ้โห
รู้แหละ สรุปถ้าเกมไม่จบมึงจะไม่แต่งตัวใช่ปะ
แป๊บเดียวเองใจเย็นดิลง
ได้กูรู้แหละมึงเล่นเกม Realm of Valor ได้แต่มึงจะให้กูเป็นอีเลียมลอเกอร์ไม่ได้เบียวเกมมานี่ เดี๋ยวเขาเล่นให้
ไม่บีเล่นเป็นเหรอ
เป็นดิ กูหัดเล่นมาแล้วแล้วพี่ไว้ก็ไปแต่งตัว
บีได้ เออเออเออ
ยังไม่ไปยังไม่ไป
เออเออ
ไว้ใจกูเปล่าไว้ใจเปล่า
ไป อย่าให้แพ้นะเว้ย
หัดเล่นมาแล้วแต่งตัวไปเลยเดี๋ยวเขาเล่นให้สบายมาก เชื่ออะไรเนี่ย
อส่วนอะไรวะ
ลำไย ฮะ
อส่วนอะไรวะ
ได้แล้ว คิวได้แล้วเว้ยได้ first blood ด้วยบี
จริงเหรอ จริงเหรอ
first blood อ่ะเออ เป็นไงล่ะเจอสอดอ Style คิว
เขาฝึกมาจากไหนวะเนี่ย
หูไปหัดมาแล้ว โอ้โห ไปดิวะ
ฝึกมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยเก่งอยู่แล้ว
ฮะ
โห โคตรกากเลยเนี่ยเดินไปดิตรงนั้นเดินไปดิมึงจะเหลือพื้นที่ไปตีเทนนิสหรอมึงจะเหลือพื้นที่ไปตีเทนนิสหรอ ใจร่มๆสอดอใจร่มใจร่ม ตีป้อมดิวะ ไม่ได้ตีคลิปโอ้โหอะไรเนี่ยกากก็ยังมาเล่นอีกเล่นมาริโออยู่บ้านไป
ปาบีป่ะเสร็จแล้วป่ะ
อ่ะปะ
ไปหัดเล่นตอนไหนมาวะเก่งว่ะ
เปล่ากูไม่ได้เล่น กู acting กูเห็นมึงทำ